ทุ่งออกท่า บ่ไปเอาหญ้าก็ไปตัดข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็วนเวียนอยู่ล่ะ วิถีชาวบ้านของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่ ไปเอา จนว่าไปฮอดนาก็ 4 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เหยียบค่ำ อีหล่าไปโรงเรียน หามัดใหญ่ๆ เลย เพราะว่ายายดวนบ่เฮ็ดมัดน้อยเด้ เฮ็ดแต่ละเทื่อยายดวนเฮ็ดหญ้าก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ่อบ้านเป็นผู้ตัดค่ะพี่น้องจ๋า ยายดวนก็จะเป็นผู้มัดค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถกับหญ้าน่ะมันอยู่ไกลกันจ้ะพี่น้องเนาะ ทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาเชือกมัดฟางล่ะค่ะ มัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มัดแล้วก็จับ งัวก็กินได้อยู่ใบมัน <coughs> หมู่เพิ่นก็เอาไปให้กินอยู่ แต่ว่ายายดวนก็บ่ค่อยเอาไปให้กินดอก อันนี้มันติดมานำกันยายดวน มัดใหญ่เนี่ยมันจั่งคุ้มพี่น้อง เพราะใส่ซาเล้ง พ่อบ้านก็แบกไป ยายดวนก็มัดถ่าพี่น้องจ๋า มัดก็เตรียมตัวมา หญ้าก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ่อบ้านเป็นผู้ตัดค่ะพี่น้องจ๋า ยายดวนก็จะเป็นผู้มัดค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถกับหญ้าน่ะมันอยู่ไกลกันจ้ะพี่น้องเนาะ หามัดใหญ่ๆ เลย เพราะว่ายายดวนบ่เฮ็ดมัดน้อยเด้ เฮ็ดแต่ละเทื่อยายดวนเฮ็ดก็ต้องมัดซะก่อน มัดแล้วก็แบกไปใส่จ้ะพี่น้องเนาะ ยายดวนเป็นผู้เก็บรวบรวมมัดไว้ค่ะพี่น้อง กองไว้นะคะ บ่ได้แบกดอกค่ะพี่น้อง ก็พ่อบ้านจะแบกจ้ะพี่น้องเนาะ ยายดวนแบกบ่ไหว ปีนี้แบกบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ วิธีการมัดก็จั่งซี้ ก็เลยเลาะๆ เอาไปให้ บ่หลายดอกพี่น้อง บ่ได้เอาไปหลายดอกค่ะพี่น้อง ก็ต้องมัดซะก่อน มัดแล้วก็แบกไปใส่จ้ะพี่น้องเนาะ ยายดวนเป็นผู้เก็บรวบรวมมัดไว้ค่ะพี่น้อง กองไว้นะ เฒ่า ตัดเลย ตัดเอาเมือบ่เบิด เฮาก็จะเอาเมือ เอามาเอารอบสอง ยายดวนบอกพ่อบ้านนะ พ่อบ้านก็ตัดกัน โอ้ย บอกง่าย งัวก็กินได้อยู่ใบมัน <coughs> หมู่เพิ่นก็เอาไปให้กินอยู่ แต่ว่ายายดวนก็บ่ค่อยเอาไปให้กินดอก อันนี้มันติดมานำกันยายดวน แล้วก็ให้พ่อบ้านแบกไปใส่รถ มื้อนั้นได้หลายมัดเด้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่ามัดจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปบ่เบิด เอาไปได้แค่ห้ามัดพี่น้อง พี่น้องจ๋า พ่อบ้านบอกจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แนวคนบ่ปากเนาะค่ะ เจ็บพู้นแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายดวนก็เลย ยายดวนเป็นผู้เว้าอะ ยายดวนเว้าแทน ใบมันก็กินได้เด้พี่น้อง พี่น้องเนาะ เอ้ย ยายดวนบอกเอาตั๊วพี่น้องเนาะ คนบ่ปากพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าลาวปากกึกเด้พี่น้อง ทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า หามัดใหญ่ๆ เลย เพราะว่ายายดวนบ่เฮ็ดมัดน้อยเด้ เฮ็ดแต่ละเทื่อยายดวนเฮ็ด
กินยาก่อน
ซี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนเฮาเนาะ เกิดมาก็ต้องดิ้นรนล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาก็ออก
กินยาก่อน
ซี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนเฮาเนาะ เกิดมาก็ต้องดิ้นรนล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาก็ออก ก็เลยเลาะๆ เอาไปให้ บ่หลายดอกพี่น้อง บ่ได้เอาไปหลายดอกค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้พ่อบ้านแบกไปใส่รถ มื้อนั้นได้หลายมัดเด้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่ามัดจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปบ่เบิด เอาไปได้แค่ห้ามัดพี่น้อง เพิ่นสิก่นมันออกพี่น้อง เพิ่นสิก่นมันออก ถ้าบ่เอาก็เลยเสียดายพี่น้อง หญ้างาม ยายดวนก็เลยบอกให้พ่อบ้านว่าตัดโลด ตัดโลด ก็มื้อนั้นก็ แล้วก็ให้พ่อบ้านแบกไปใส่รถ มื้อนั้นได้หลายมัดเด้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่ามัดจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปบ่เบิด เอาไปได้แค่ห้ามัดพี่น้อง มัดใหญ่เนี่ยมันจั่งคุ้มพี่น้อง เพราะใส่ซาเล้ง พ่อบ้านก็แบกไป ยายดวนก็มัดถ่าพี่น้องจ๋า มัดก็เตรียมตัว แล้วก็ให้พ่อบ้านแบกไปใส่รถ มื้อนั้นได้หลายมัดเด้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่ามัดจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปบ่เบิด เอาไปได้แค่ห้ามัดพี่น้อง ทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่รับชมรับฟังทุกการรับชม ทุ่งออกท่า บ่ไปเอาหญ้าก็ไปตัดข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็วนเวียนอยู่ล่ะ วิถีชาวบ้านของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮาล่ะจ้ะ เพิ่นสิก่นมันออกพี่น้อง เพิ่นสิก่นมันออก ถ้าบ่เอาก็เลยเสียดายพี่น้อง หญ้างาม ยายดวนก็เลยบอกให้พ่อบ้านว่าตัดโลด ตัดโลด แล้วเอาฟางมาแล้วค่ะพี่น้อง เอามากำหนึ่งน่ะมัดเบิดเลยเด้พี่น้อง บ่แม่นขี้ร้ายเด้ เอามาเบิดนี่ก็มัดเบิดเลย เพราะมันหลาย ยายดวนออนซอน เพราะว่าเพิ่นสิ งัวก็กินได้อยู่ใบมัน <coughs> หมู่เพิ่นก็เอาไปให้กินอยู่ แต่ว่ายายดวนก็บ่ค่อยเอาไปให้กินดอก อันนี้มันติดมานำกันยายดวนพี่น้องเนาะ เอ้ย ยายดวนบอกเอาตั๊วพี่น้องเนาะ คนบ่ปากพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าลาวปากกึกเด้พี่น้องเนาะ ทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า นะคะ บ่ได้แบกดอกค่ะพี่น้อง ก็พ่อบ้านจะแบกจ้ะพี่น้องเนาะ ยายดวนแบกบ่ไหว ปีนี้แบกบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ วิธีการมัดก็จั่งซี้ ก็ให้พ่อบ้านแบกไปใส่รถ มื้อนั้นได้หลายมัดเด้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่ามัดจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปบ่เบิด เอาไปได้แค่ห้ามัดพี่น้อง ไอ้พี่น้องจ๋า พ่อบ้านบอกจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แนวคนบ่ปากนะมันยาวพี่น้องจ๋า ก็เลยหาอันส้นเชือกบ่เห็นก็มุดหาเชือกซะแล้วนะเบิ่ง แม่นบ่ อุ้งยุงอุ้งยุงอยู่นั่นพี่น้อง หาเด้น่ะ พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่รับชมรับฟังทุกการรับชม
กินยาก่อน
ซี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนเฮาเนาะ เกิดมาก็ต้องดิ้นรนล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาก็ออก แล้วก็ให้พ่อบ้านแบกไปใส่รถ มื้อนั้นได้หลายมัดเด้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่ามัดจ้ะพี่น้องจ้า เอาไปบ่เบิด เอาไปได้แค่ห้ามัดพี่น้อง ท่งออกท่า บ่ไปเอาหญ้าก็ไปตัดข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็วนเวียนอยู่ล่ะ วิถีชาวบ้านของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง หญ้าก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ่อบ้านเป็นผู้ตัดค่ะพี่น้องจ้า ยายโดนก็จะเป็นผู้มัดค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถกับหญ้าน่ะมันอยู่ไกลกันจ้ะพี่น้องเนาะ
กินยาก่อน
ซี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนเฮาเนาะ เกิดมาก็ต้องดิ้นรนล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาก็ออกท่งออกท่า บ่ไปเอาหญ้าก็ไปตัดข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็วนเวียนอยู่ล่ะ วิถีชาวบ้านของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่ <laughs> หายากพี่น้อง เพราะว่าอันหญ้าเพิ่นยาว แล้วก็กองทับกันนี่ ถ้าบ่ระวังแน่ หายาก หามันยาวพี่น้องจ๋า ก็เลยหาอันส้นเชือกบ่เห็นก็มุดหาเชือกซะแล้วนะเบิ่ง แม่นบ่ อุ้งยุ่งอุ้งยุ่งอยู่นั่นพี่น้อง หาเด้นี่ พ่อเฒ่า ตัดเลย ตัดเอาเมือบ่เบิด เฮาก็จะเอาเมือ เอามาเอารอบสอง ยายด่วนบอกพ่อบ้านนะ พ่อบ้านก็ตัดกัน โอ้ย บอกง่าย ท่งออกท่า บ่ไปเอาหญ้าก็ไปตัดข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็วนเวียนอยู่ล่ะ วิถีชาวบ้านของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง งัวก็กินได้อยู่ใบมัน <coughs> หมู่เพิ่นก็เอาไปให้กินอยู่ แต่ว่ายายโดนก็บ่ค่อยเอาไปให้กินดอก อันนี้มันติดมานำกันยายโดน มัดใหญ่เนี่ยมันจั่งคุ้มพี่น้อง เพราะใส่ซาเล้ง พ่อบ้านก็แบกไป ยายโดนก็มัดถ่าพี่น้องจ๋า มัดก็เตรียมตัวมา มันยาวพี่น้องจ๋า ก็เลยหาอันส้นเชือกบ่เห็นก็มุดหาเชือกซะแล้วนะเบิ่ง แม่นบ่ อุ้งยุ่งอุ้งยุ่งอยู่นั่นพี่น้อง หาเด้นี่ พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่รับชมรับฟังทุกการรับชม สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนถิ่นฐานค่ะพี่น้อง ลงบ่ทันเบิดค่ะพี่น้องเนาะ มื้อไปเอาหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนของการมัดใหญ่เนี่ยมันจั่งคุ้มพี่น้อง เพราะใส่ซาเล้ง พ่อบ้านก็แบกไป ยายโดนก็มัดถ่าพี่น้องจ๋า มัดก็เตรียมตัวมัดแล้วเอาฟางมาแล้วค่ะพี่น้อง เอามากำหนึ่งน่ะมัดเบิดเลยเด้พี่น้อง บ่แม่นขี้ร้ายเด้ เอามาเบิดนี่ก็มัดเบิดเลย เพราะว่ามันหลาย ยายด่วนออนซอน เพราะว่าเพิ่นสิพอดีก็เลยได้ไปเอาหญ้า คันบ่เอาก็บ่ได้พี่น้อง ทาส อย่าเอามาเล่นนะลูกเด้อ
เตรียมน้ำอยู่นี่ให้เรา
แล้วก็ให้พ่อบ้านแบกไปใส่รถ มื้อนั้นได้หลายมัดเด้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่ามัดจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปบ่เบิด เอาไปได้แค่ห้ามัดพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะ เอ้ย ยายด่วนบอกเอาตั๊วพี่น้องเนาะ คนบ่ปากพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าลาวปากกึกเด้พี่น้องเนาะ เอาไปนิดๆหน่อยๆ เพราะนี่ละเฟียๆกันไป ก็นี่แหละ ก็เริ่มมัดแล้วพี่น้องนะ เริ่มมัดแล้ว หามันยาวพี่น้องจ๋า ก็เลยหาอันส้นเชือกบ่เห็นก็มุดหาเชือกซะแล้วนะ เบิ่ง เห็นบ่ อุ้งยุงอุ้งยุงอยู่นั่นพี่น้อง หานี่น่ะ หญ้าก็จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง พ่อบ้านเป็นผู้ตัดค่ะพี่น้องจ๋า ยายโดนก็จะเป็นผู้มัดค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถกับหญ้าน่ะมันอยู่ไกลกันจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เว้าได้อยู่ แต่ว่า โอ้ย คันเว้าแต่ละเทื่อน่ะ อุ้ย บ่เข้าหูเด้จ้ะพี่น้องจ๋า อย่าให้เว้า บ่ปากก็ดีแล้วพี่น้องจ๋า คนเพิ่นว่าคนบ่ปากนี่ คันเว้าออกมา ว้าย ทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ขอบคุณ